สวัสดีครับ วันนี้ วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมครับผม วันนี้บอลเยอะมากเลยเจอกับจารโคกเช่นเดิมครับผมวิเคราะห์บอลเต็มระบบให้แนวทางท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคัดมาเน้นๆราคาแปลกๆจารโคกจัดให้แน่นอนครับผมทุกวันนะ วันนี้บอลจะเยอะมากวันนี้จารโคกคัดมา ให้เก้าตัวนะวันนี้ ขอมาวิเคราะห์ให้เก้าตัว ทุกลีก แต่เราจะเน้นไปที่พรีเมียร์ลีกนะเพราะคนดู ดูเยอะมากรู้จักเยอะกว่านะครับผมส่วนแต่ละลีกอาจารย์โค้กก็จะเอาตัวที่เน้นๆหรือตัวที่ที่กำลังมีลุ้นแชมป์มีลุ้นถ้วยอาจารย์โค้กก็จะจัดให้นะครับผมวันนี้ ไปกันเลย เก้าตัว คู่แรกวันนี้เลสเตอร์อาจารย์โค้กขอวิเคราะห์คู่นี้นะเลสเตอร์เจอเชลซี เลสเตอร์ทีมของคนไทยนะครับ วันนี้ rate ราคาเชลซีให้เชลซีต่อครึ่งลูกนะ ให้เชลซีต่อครึ่งลูกนะเตะสี่ทุ่มนะครับผม เลสเตอร์เล่นในบ้านถือว่า ฟอร์มเลสเตอร์ในบ้านก็ถือว่ายังดีนะแล้วมาเจอกับเชลซีที่เขาเรียกอะไรอะขาขึ้น เป็นทีมที่กำลังขาขึ้น อันดับตารางเชลซีเนี่ยอยู่ที่สิบนะครับผมมีสามสิบสี่แต้มเลสเตอร์อยู่ที่สิบห้ามียี่สิบสี่เลสเตอร์ยังอยู่โซนหนีตกชั้นอยู่นะ ยังอยู่ในโซนอันตรายนะครับผมวันนี้เลสเตอร์เนี่ยต้อง พยายามอ่ะใช้คำว่าพยายามที่จะ คือยังไงก็ต้องเอาแต้มจากเชลซีให้ได้ เพราะตอนนี้เชลซีมาแรงเหลือเกินสองนัดหลังสุดเชลซีชนะมารวดเลยนะในบอลถ้วยก็ชนะดอร์ทมุนด์มาผ่านเข้ารอบแปดทีมอีกโอ้โหเชลซีกำลัง กำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะมาเจอกับเลสเตอร์ที่ฟอร์ม ฟอร์มเขาเรียกอะไรฟอร์มกระท่อนกระแท่นน่ะ กระท่อนกระแท่นน่ะ สามนัดหลังสุดอ่ะของเลสเตอร์เนี่ย รู้สึกจะแพ้ไปทั้งสามนัดเลยนะ บอล เอฟ เอ ครับก็ตกรอบ ตกหมดเลยมีลุ้นแต่คือตอนนี้ไม่มีลุ้นแล้วไม่มีลุ้นถ้วยไหนเลยแค่ลุ้นว่าอยู่ให้รอดในฤดูกาลนี้ให้ได้นะ เพราะว่าเลสเตอร์เนี่ย นักเตะ นักเตะตอนนี้คือนักเตะแบบ คือไม่มีนักเตะที่ที่ดีๆคือขายออกหมดเลยส่วนเชลซีก็ซื้อเข้าซื้อเข้าซื้อเข้าตอนนี้เล่นดีสองนัดแล้วไปดูนะไปดู เลสเตอร์วันนี้ rate ราคาแบบเนี้ยจานโค้งก็ยังมองนะมองว่าเลสเตอร์น่าจะทำได้นะอย่างน้อยเนี่ยน่าจะเบียดเบียด ถ้าไม่ชนะเบียดชนะก็คือเสมออะ เชลซีดูแล้วน่าจะล้าเพราะว่าเพิ่งไปแข่งบอลถ้วยมา น่าจะล้าแต่ตัวนักเตะเชลซีทดแทนกันได้หมดนะทั้งตัวจริงและตัวสำรอง แต่จานโค้งมองลูกเกมวันนี้ยังไงเลสเตอร์เล่นในบ้านด้วยนะกองเชียร์ด้วย กองเชียร์ด้วยเล่นในบ้านด้วยยังไงต้อง เขาเรียกอะไรต้องยื้อ ต้องยื้อต้องตั้งรับเหนียวอ่ะเหนียวแล้วสวนกลับกับเชลซีอ่ะเชลซีมาวันนี้มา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 แลกแน่เพราะว่าเชลซีต้องการแต้ม เพื่อที่จะ ไต่อันดับขึ้นไปเพื่อที่จะให้ไปเล่นบอลถ้วยในในฤดูกาลหน้าให้ได้นะ นั้นวันนี้จานโค้ชมองว่าน่าจะไปที่เลสเตอร์นะมาเราไปกันยาวๆเลยวันนี้เก้าตัวรวด อีกคู่หนึ่งบอร์นมัธ เจอลิเวอร์พูล เวลาทุ่มครึ่งนะเลทราคามาที่ลูกควบลูกครึ่งลิเวอร์พูลโหวันนี้ ลูกทีมของ ลิเวอร์พูลเนี่ยจอร์เทนคล็อปเนี่ยอยู่อันดับที่ห้านะเพิ่งจะถล่มแมนยูมา เจ็ดศูนย์ โอ้โหไม่พูดถึงไม่ได้ ฮอตเหลือเกินฮอตมาก อยู่อันดับที่ห้ามีสี่สิบสองแต้มส่วนบอร์นมัธนี่โอ้โหเตรียมเขาเรียกว่าเตรียมที่จะตกชั้น ถ้ายังทำผลงานไม่ดีขึ้นนะไม่กระเตื้องนะ อยู่มียี่สิบเอ็ดแต้มเนี่ยก็ก็ยังมีลุ้นอยู่ก็ยังมีลุ้นเพื่อที่จะหนีอยู่หนีตกชั้นน่ะ เพราะว่าอันดับคะแนนเนี่ยแต่ละทีมเนี่ยไล่กันมาเลยตั้งแต่สิบสี่ สิบห้าเนี่ยไล่ไล่กันหมดเลย คือบอร์นมัธเนี่ยถ้าอยากจะอยู่รอดให้ได้วันเนี้ยต้องสร้างเซอร์ไพรส์นะ เอาให้เต็มที่เลยจานโค้ชให้เต็มที่เลยเสมอเนี่ยคือถือว่าสุดยอดแล้วถ้าวันนี้มาเจอกับทีมลิเวอร์พูลที่แข็งแกร่งเหลือเกินกำลังกำลัง top form กำลังกลับมาเก่ง กำลังกลับมาเพื่อที่จะมาลุ้นไปถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโอ้โหวันนี้ แล้วมาเจอกับบอมมัดที่กำลังห่วย <laughs> ใช้คำว่าห่วย ห่วยมาก คือ ใช้คำว่าห้านัดหลังสุดเนี่ยยังไม่เจอคำว่าชนะเลยบอมมัดอ่ะ ยังไม่เจอคำว่าชนะเลยแล้วมาเจอโอ้โหทีมลิเวอร์พูล ทีมหงแดงอย่างนี้สถานการณ์แบบนี้ มองแล้วค่อนข้างยากนะ ค่อนข้างยากที่จะที่จะเอาแต้มจากลิเวอร์พูลได้นะวันนี้จางคกเลยมองไปที่ลิเวอร์พูลนะด้วยราคาแบบนี้นะครับผม มามาดูอีกคู่หนึ่งสเปอร์เจอฟอเรสต์ เตะเวลาสี่ทุ่มนะ rate ราคาเปิดมาให้โอ้โห เนี่ยแหละจางโคกแปลกใจตรงเนี้ย rate ราคาเปิดมาให้ที่สเปอร์ต่อลูกควบลูกครึ่งนะ ราคาแบบนี้คือ จางโคกมองว่ามันมันน่าจะเกินไปกับฟอร์มแบบนี้นะฟอร์มของสเปอร์อ่ะ ไม่ดีเลยนะไม่ดีเลยแล้วก็เพิ่งตกรอบมา ไปเล่นบอลถ้วยเพิ่งตกรอบมาแล้วแต่กลับมาเล่นในบ้าน แล้วมาเปิดราคาแบบนี้อ่ะโอ้โหแล้วมาเจอกับทีมฟอเรสต์ฟอเรสต์เขาเรียกว่าทีมล้มยักษ์ เจอกับทีมใหญ่ๆโอ้โหไม่เสมอก็ชนะฟอเรสต์อ่ะ อันดับคะแนนเนี่ยสเปอร์เนี่ยอยู่ที่สี่นะครับผมอยู่ที่สี่มีสี่สิบห้าแต้มก็ยังมีลุ้นที่จะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้นะยังมีลุ้นกันนะหลายทีมแต่ถ้าจะให้ลุ้นถ้วยแชมป์คงยาก แต่ให้เล่นเล่นลุ้นไปบอลถ้วยน่าจะได้ มาเจอกับฟอเรสต์อันดับที่สิบสี่ มาเจอฟอเรสต์อันดับที่สิบสี่ยังอยู่ในโซนหนีตกชั้นอยู่เหมือนกันแต่ฟอเรสต์เนี่ย มาดูมาดูมาดูนี่กันดีกว่ามาดูนี่ดีกว่าสามนัดหลังสุดดีกว่าสามนัดหลังสุดดีกว่าสเปอร์สามนัดหลังสุดเนี่ย เสมอมาหนึ่งแล้วก็แพ้มาสองเลยนะโอ้โหฟอร์มไม่เอาเอาเลย และฟอเรสต์ แพ้แพ้มาหนึ่งเสมอมาสอง โอ้โหแต่เลยราคาเปิดแบบนี้จานโค้งแบบแปลกนะจานโค้งมองว่ามันแปลกมากเลยนะ ไม่น่าจะต่อแพงขนาดนั้นเต็มที่มันน่าจะเปิดมาที่ครึ่งควบลูกก็พอหรือเต็มที่ก็ลูกหนึ่งแต่มันไหลไปลูกควบเนี่ยมันแปลกมาก นั้นวันนี้จานโค้งไม่ต้องเลยดูที่ราคาอย่างเดียวเลย อยู่ในบ้านแน่นอนสายจองแน่นอนเล่นเจ้าบ้านไว้ก่อนสายจองแน่นอนคู่นี้สเปอร์เนี่ย น่าจะน่าจะน่าจะบุกอย่างเดียวอ่ะถึงต่อให้ พักน้อยกว่าก็จริง แต่ดูแล้วขุมกำลังทุกอย่างแฮร์รี่เคนที่กำลังเป็นข่าว ทุกอย่างเนี่ยน่าจะโชว์ฟอร์มได้นั่นเนี่ยเล่นในบ้านตัวเองจานโค้งมองไปที่สเปอร์นะครับผม ไปยาวๆเลยวันนี้ บอลพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมคริสตัลพาเลซนะครับผมเจอกับแมนซิตี้ที่กำลังลุ้นแชมป์กับอาร์เซนอล แข่งเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะ rate ราคามาที่ลูกครึ่งอยู่แล้วคู่นี้อ่ะ ความได้เปรียบเนี่ยอยู่ที่แมนซิตี้อยู่แล้วนะครับผมอยู่อันดับสองเนี่ยมีห้าสิบแปดแต้มลุ้นแชมป์กับอาร์เซนอลอยู่ คริสตัลพาเลซเนี่ยอยู่โซนกลางตารางนะที่สิบสองนะมียี่สิบเจ็ดแต้ม วันนี้แมนซิตี้เนี่ย มาเยือนโดยที่แบบ คือตัวผู้เล่นทุกอย่างเหนือชั้นกว่าทุกอย่าง ทุกอย่างลงตัวหมดและความน่าจะเป็นเนี่ยคริสตัลพาเลซเล่นในบ้านถามว่าดีไหมช่วงหลังๆอ่ะดีดีไหม ก็โอเคอ่ะถึงก็เหนียวเหนียวเหนียวพอตัวแต่มาเจอทีมแมนซิตี้ที่แบบโหตัวผู้เล่น ทุกอย่าง แล้วฝั่งเรือใบซิตี้วันนี้ต้องการสามแต้มด้วย ต้องการสามแต้มเป็นอย่างมากเพื่อที่จะไล่จี้เข้าไปไล่จี้จากฝูงอาร์เซนอลนะเพราะมันห่างอยู่แค่ห้าแต้ม มันห่างกันอยู่แค่ห้าแต้มเนี่ย แล้วอาร์เซนอลเนี่ย ต้องเล่นพรุ่งนี้วันนี้ถ้าทำจี้ไล่แต้มแล้วอาร์เซนอลสะดุดนะเผลอๆโอ้โหลุ้นแชมป์มันแน่ครับฤดูกาลนี้ลุ้นแชมป์มันแน่ วันนี้จานโค้งมองที่แมนซิตี้เลยนะครับผม นอกจากจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง ที่พาเลซที่จะเก็บแต้มจากแมนซิตี้ได้นะเต็มที่ก็ยันเสมอแต่จานโค้กเชื่อเหลือเกินว่า ยากรอดยากใช้คำว่ารอดยาก อยู่ที่ว่าแมนซิตี้จะยิงสกอร์ขาดไหมกับแต้มต่อเนี่ยยิงขาดหรือเปล่าแต่ชนะ จานโค้กมองว่าน่าจะชนะแน่ แต่จะยิงให้มันขาดกับสกอร์ไหม สกอร์ที่ต่อ ไปดูบอลเยอรมันกันบ้างครับ บอลเยอรมันวันนี้จานโคกคัดให้มาสองคู่นะ เอาคู่ที่ลุ้นแชมป์นะ จานโคกเลยคัดมาคัดมาเน้นๆเลย วันนี้บาเยิร์นมิวนิก เจอกับเอาบวกเวลาสามทุ่มครึ่ง บอลบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเพิ่งชนะปารีสมานะ เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก วันนี้พวกเขามีกำลังใจแน่นอนโอ้โหแล้วก็มีลุ้นแชมป์ด้วย สามนัดหลังสุดเนี่ย สามนัดหลังสุดเนี่ยของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย รู้สึกเนี่ยจะชนะรวดหมดเลย รวมทั้งบอลถ้วยด้วยนะ วันนี้พวกเขาเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกพวกเขาเนี่ย มองแล้วอ่ะ น่าจะ ได้ไม่ยากอ่ะชนะได้ไม่ยาก ตัวผู้เล่นทุกอย่างและเล่นในบ้านเนี่ยบาเยิร์นแข็งแกร่งอยู่แล้วนะ <coughs> โอ้ยโอ้โหเมื่อคืน เมื่อคืนเมื่อคืนหนักไปหน่อยเมื่อคืนหนักไปหน่อยเสลดลงคอนะผมขออภัยด้วยนะครับผม มาต่อเลยบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย พวกเขาอ่ะลุ้นแชมป์เต็มตัวแน่นอนถ้านั้นนี้ชนะก็จะทิ้งห่างดอร์ทมุนด์เข้าไปอีกแล้วดอร์ทมุนด์ก็จะไปเตะต่อจากบาเยิร์นนะครับผมวันนี้อาจารย์โค้กให้ไปเลยสายจ่องแน่นอน confirm บาเยิร์นมิวนิกแน่นอนเสือใต้ขมแน่นอน มามาไปกันเลยเลย คู่ที่สองนี่แหละคู่ลุ้นแชมป์ชาลเก้ เจอดอร์ทมุนด์เวลาเที่ยงคืนครึ่ง ชาลเก้เนี่ย สามนัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยอยู่ทางดอร์ทมุนด์นะได้เปรียบชนะมาถึงสามนัดเลยนะ สามนัดหลังสุดที่ชาลเก้มาเนี่ยรู้สึกจะชนะชนะมาสองนัดและเสมอมาหนึ่งโอ้โหฟอร์มดีนะ จางโค้งมองว่าฟอร์มดีน่าน่าดูนะชาลเก้เนี่ย ส่วนดอร์ทมุนด์เนี่ยล่าสุด แพ้เชลซี ไปเยือนแพ้เชลซี ตกรอบแชมเปี้ยนลีกตกรอบแชมเปี้ยนลีกตอนนี้ลุ้น เหลือกลับมาลุ้นถ้วยนี่แหละ ที่ดอร์ทมุนด์จะลุ้นได้มาเจอกับทีมที่รองบ๊วย มีสิบเก้าแต้มชาลเก้ก็จะลุ้นหนีตกชั้นเหมือนกัน จางโคมองว่าการที่บอลหนีตกชั้นเนี่ยมันมีอะไรที่พิเศษนะมันเป็นเรื่องของราคาแปลกๆแล้วมันมันพิเศษ มันพิเศษตรงที่ว่า เรทราคาเนี่ยมาให้ดอร์ทมุนด์ต่อหนึ่งลูกนะครับผมตอนนี้น่าจะไหลลงด้วยไหลลงไปถึงครึ่งครบลูกแล้ว เรทตอนเช้าเนี่ยเปิดมาลูกหนึ่งตอนนี้เหลือครึ่งครบลูกแล้วมันต้องมีอะไรสักอย่างและดอร์ทมุนด์เนี่ย รู้สึกจะเสียขวัญน่ะตั้งแต่แพ้เชลซีมากลับมาตอนนี้มีลุ้นแชมป์มีแต้มเท่ากับบาเยิร์นนะครับผมมีแต้มเท่ากับบาเยิร์นนะ ชาลเก้เนี่ยวันนี้พวกเขาไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วเล่นในบ้านกองเชียร์ทุกอย่างต้องแลกบุกแลกบุก ต้องเอาแต้มให้ได้เอาแต้มจากดอร์ทมุนด์ให้ได้เพื่อที่จะหนีการตกชั้นน่ะ วันนี้อาจารย์โค้กมองราคานี้นะอาจารย์โค้กขออยู่ที่ชาลเก้นะครับผม ขออยู่ที่ชาลเก้นะดูแล้วอ่ะโอเคแหละทีมเนี่ยอาจจะ ชื่อชั้นตัวผู้เล่นอาจจะดูแบบ คือคือดูสู้ดอร์ทมุนด์ไม่ได้อ่ะ แต่อย่าลืมนะชาลเก้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบชอบเจอทีมใหญ่ๆอ่ะและจะทำผลงานได้ดี วันนี้อาจารย์โค้กมองที่ชาลเก้นะครับผม มาไปกันที่กันโชซีเรียวันนี้อาจารย์โค้กขอดึงคู่นี้มานะบิ๊กแมตช์ นาโปลีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาตาลันตา เตะเวลาเที่ยงคืนนะ เลทราคามาที่ครึ่งควบลูกนะนาโปลีเนี่ยล่าสุดเนี่ยไปสะดุดแพ้ลาซิโอมา โอ้โหครั้งแรกด้วยแพ้ในบ้านครั้งแรกไปแพ้ลาซิโอมาวันนี้พวกเขาอ่ะถ้าเขาอยากได้แชมป์นะ ถ้าเขาอยากได้แชมป์แล้วหนีที่สองไปวันนี้ต้องชนะให้ได้ สามนัดหลังสุดของนาโปลีชนะมาล้วนเลยมีสะดุดนัดที่แล้วคือแพ้ลาซิโอมาศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับผม อาตาเลนต้าเนี่ยพวกเขาเนี่ยสามนัดหลังสุดเนี่ย แพ้มาถึงสองนัดแล้วเสมอมันนัดหนึ่ง พวกเขาวันนี้เขามาเยือนเขาอยู่ที่หกเขามาเยือนเนี่ยมีสี่สิบสองแต้มนะครับผมส่วนนาโปลีเนี่ย มีหกสิบห้าแต้ม นาโปลีอยู่ที่หนึ่งเนี่ยพวกเนี่ยตอนเนี้ย นาโปลีเนี่ยถ้าเขาชนะเขาจะหนีอินเตอร์มิลานออกไปอีกเพราะเมื่อคืนเนี่ยอินเตอร์มิลานเนี่ยสะดุดแพ้ สะดุดแพ้มา วันนี้พวกเขานาโปลีเนี่ยด้วย rate ราคานี้อาจารย์โค้กมองว่า เขาน่าจะทำได้อะเผลอๆการันตีแชมป์เลยใช้คำว่าว่าที่แชมป์ได้เลยวันนี้ rate ราคาแบบนี้ต้องอยู่ทางนาโปลีเท่านั้นนะครับผม ไปไปกันมาที่บอลสเปนนะบอลสเปนวันนี้จารย์โค้กขอ คัดตัวนี้มาแล้วกัน รีมาดริดเจอเอสปันยอนสองทุ่มนะวันนี้หัวค่ำเลยได้ลุ้นกันหัวค่ำเลย รีมาดริดเนี่ย สามนัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยมันอยู่ทางรีมาดริดซะส่วนใหญ่โอ้แพ้มาหนึ่งนัด ชนะมาถึงสอง ชนะมาถึงสองเลยนะแต่ไปสะดุดเคยเจอมาสะดุดเอสปันยอนมาเคยเคยชนะมานัดหนึ่งโอเคแหละสถิติดีกว่าชัดเจนอยู่แล้ว สามนัดหลังสุดเนี่ยรีมาดริดยังไม่ชนะเลยนะ ยังไม่ชนะเลยนะเนี่ยแหละ เรทราคาแบบนี้เนี่ย จานโค้งมองว่าเรทราคาแบบนี้นะมีสิทธิ์ มีสิทธิ์แน่นอน ส่วนเอสปันยอนเนี่ย เอสปันยอนเนี่ย เอสปันยอนเนี่ยสามนัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาเนี่ยชนะมาถึงสองนะแพ้มาถึงหนึ่ง ตารางคะแนนวันนี้รีมาดริดเนี่ยมีห้าสิบ ห้าสิบสามแต้มอยู่ที่สองเขาต้องการวันนี้เขาต้องการชนะเพื่อที่จะไล่จี้บาร์เซโลนาขึ้นไปนะ ส่วนเอสปันยอนอยู่ที่สิบสามมียี่สิบเจ็ดแต้ม เอสปันยอนพวกเขาอ่ะอยู่กลางตารางแล้วแหละแต่ก็ยัง ยังไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วฟอร์มช่วงนี้เรอัลมาดริดฟอร์ม drop ไปมากและ rate ราคาเปิดมาที่เรอัลมาดริดต่อลูกครึ่งนะครับวันนี้ จานโคมองว่าวันนี้เรอัลมาดริดจัดเต็มแน่นอนจัดเต็มแน่นอนชนะแต้มขาแน่นอน เดี๋ยวจานโค้บอกสกอร์ให้ด้วยวันนี้มีไม่ต่ำกว่าสามเม็ด ส่วนชื่อชั้นทุกอย่างนักเตะเรอัลมาดริดดูดีกว่าทุกอย่าง และกระหายการชนะครั้งนี้ด้วย วันนี้จานโค้งให้แน่นอน สายจองแน่นอนเรอัลมาดริด มาคู่สุดท้าย วันนี้ตัวที่เก้านะ บอลฝรั่งเศสวันนี้นะ เบสเจอกับปารีส โอ้โหวันนี้ไม่ต้องสืบเลย สามนัดหลังสุดเนี่ยปารีสเก็บมาได้หมดนะครับผมส่วนเบสเนี่ยสามนัดหลังสุดเนี่ยชนะมาหนึ่งแล้วก็แพ้มาถึงสองนัดส่วนปารีสเนี่ยเพิ่งตกรอบแชมเปี้ยนลีกมาแพ้บาเยิร์นมิวนิกมา สองศูนย์ ตกรอบโอ้โหพวกวันนี้พวกเขาเมสซี่ไปไม่ถึงฝันท่านประธานเอ็มไปไม่ถึงฝันนะครับผม นี่แหละมีข่าวว่าวงในด้วยว่านักเตะภายในทีมเริ่มเซ็งแล้วเริ่มต้องการย้ายทีมแล้ว วันนี้ปารีสพวกเขาอยู่ที่หนึ่ง มีหกสิบสามแต้มเบสอยู่ที่สิบห้ามียี่สิบแปดแต้ม แต้มมันอาจจะทิ้งทิ้งหมักเซแล้วแหละ อาจจะทิ้งทิ้งแล้วแต่วันนี้พวกเขาต้องเขาเรียกอะไรกู้ศรัทธาแฟนบอลเพื่อที่ตกรอบไม่ นัดที่แล้วตกรอบมานัดนี้ปารีสเอาแน่เรทราคามาที่ลูกควบลูกครึ่งนะ มองภาพรวมทุกอย่างนักเตะฟอร์มที่เล่นในลีกเนี่ยคือถือว่า เก่งมากแล้วก็ยิงขาดทุกนัดนะสกอร์สูงทุกนัดนะจานโค้ชมองวันนี้อาจจะเป็นสกอร์สูงได้นะ สกอร์สูงได้เลยราคาแบบนี้ปารีสยิงกระจุยแน่นอน วันนี้อาจารย์โค้งมองที่ปารีสนะให้ปารีสวันนี้จานโค้งให้เก้าตัวเน้นๆเลยนะ เก้าตัววันนี้บอลเยอะมากรีบไปนอนตอนเย็นเอาแรงนะครับแล้วคืนนี้มาเจอกัน มาดูกันอย่าลืมเป็นกำลังใจให้จานโค้กด้วยนะครับทำคลิปต่อๆไปนะกดไลค์กดแชร์ให้จานโค้กด้วยนะครับผมวิเคราะห์ให้แนวทางกันทุกวันนะราคาแปลกๆทรงแปลกๆทีมที่เจาะลึกอาจจะเจาะลึกไม่เหมือนกับเซียนท่านอื่นๆนะแต่เรื่องราคาจานโค้กมาเป็นต้นๆแน่เบอร์ต้นๆเลย วันนี้อาจารย์โค้กไปก่อนนะครับผม คืนนี้เจอกันครับผมขอให้ทำกำไรทำกำไรให้กันทุกคนนะคืนนี้ ไปก่อนนะครับสายจองนะครับผม